ครับสวัสดีครับลุงทุนครับ สำหรับวันนี้ครับพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ ก็พามาดูชั่วโมงน้ำเดือดสำหรับ บ่อลุงอินทูนะครับ วันนี้เปิดบ่อเล็ก วันนี้เป็นไงครับ ปลาบ่อเล็ก ปลาอะไรบ้าง
ปลานิลสวายดุก
อันนี้ปลาสวายปลาดุก น่าจะเยอะนะครับ
เยอะ
จากการสังเกตที่ติดตามเพจดูวันนั้น ปลาค่อนข้างจะแน่นครับ วันนี้รับ
รับ20 สาย
20 สายสายละเท่าไหร่ครับ
สายละ300
สายละ300ครับยังไงก็ ลองดูบรรยากาศวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูสภาพบ่อกันครับบ่อแคบๆไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ สำหรับชุดพิเศษวันนี้จัดให้กับนักตกปลา ที่รักในการตกปลาเดี๋ยวยังไงลองไปดู สภาพบ่อกันครับบ่อเล็กๆวันนี้จะมันแค่ไหนติดตามครับสวัสดีครับนาตีครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นาตี กับการเปิดบ่อเล็ก ก็คิดว่าปลาแน่นไหมครับ
ปลาแน่นอยู่ครับ
สำหรับวันนี้พาทีมงานมากี่คนครับ
4-5 คนครับวันนี้
มากัน 4-5 คน
ครับ
เตรียมเหยื่ออะไรมาครับวันนี้สำหรับบ่อเล็ก
สำหรับเหยื่อใช้ อาหารตกปลายิ่งเจริญครับ
เหยื่อตกปลายิ่งเจริญนะครับสำหรับ
ใช้ได้ทั้งบ่อและธรรมชาติครับ
ครับก็เหยื่อตกปลา ยิ่งเจริญนะครับสำหรับทีมงานน้ำดำสับแหลกวันนี้
ครับ
ก็ เป็นสูตร3 ใน 1 ครับ 3 in 1 ใช้ได้ทั้งบ่อตกปลาและหมายธรรมชาติ สนใจติดต่อเบอร์โทรอะไรครับบอกอีกสักครั้งครับ
0899985017 ครับ
ครับยังไงเดี๋ยวรอติดตาม ดูผลงานของเหยื่อตกปลายิ่งเจริญกันครับสำหรับทีมงานน้ำดำสับแหลก เดี๋ยวคอยติดตามครับสู้ๆครับนาทีเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
ตีลูกน้ำวัง
ครับสำหรับวันนี้ ติดตาม Pkbee Lifestyle ครับสำหรับการตกปลาบ่อเหมา ในบ่อนี้ก็มีทั้ง ปลานิลปลาดุกปลาสวายนะครับ สำหรับบ่อสภาพเป็นยังไง เริ่มตกกันเวลา8 โมงครับช่วงนี้นานาก็ทยอยกันมา เดี๋ยวยังไงดูสภาพบรรยากาศกันครับ บรรยากาศครับสำหรับบ่อตกปลา อินทูลวันนี้สำหรับบ่อเล็กนะครับ สภาพบ่อไม่กว้างมากครับรับแค่20 สายนะครับวันนี้ นะก็เริ่มทยอยมาครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับ
มานี่ครับ สำหรับสภาพบ่อเล็กนะครับ บ่อตกปลาอินทูล ช่วงเช้านี้ก็คงจะร่มรื่นดีครับทางฝั่งนู้นบ่อไม่กว้างมากครับแต่ปลาแน่นมากเลย รับแค่20สายนะครับวันนี้ ก็มีหลายทีมงานครับทีมงานน้ำดำสับแหลกครับเท่าที่เห็นอยู่ สวัสดีครับน้ำบิวครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
จากน้าต้อมอ้อมน้อย
ครับผมสวัสดีครับผม
จากทีมงานบ่อตกปลาสกุลวัดครับ
ตกปลาสกุลวัดครับ
ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมาบ่อตกปลาสกุลวัดครับ
โอเคดี
ก็ ดีอยู่ครับ เดี๋ยวรอบหน้ารบกวนอาจารย์ไปเที่ยวด้วยนะครับ
รอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวลงปลาเมื่อไหร่จะลงในโพสต์
โอเคครับ
เดี๋ยวไงก็
กรณีพิเศษเลย
กรณีพิเศษ
ติดตามได้ที่
นั่งสนุก
เดี๋ยวติดตามได้ที่เพ
ในเพจเลยครับในเพจเราเพจบ่อเลยครับ
จครับ
ติดตามทางเพจบ่อสกุลวัดได้เลยนะครับผม เดี๋ยวแมตช์หน้าลงปลาเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะโพสต์อีกทีนะครับผม รอได้เลย
แล้วยังไงอาจารย์ก็จะยิงสายตรงไปหาอาจารย์ก็แล้วกันครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ เราพบกันที่บ่อตกปลาอินทูล สำหรับบ่อเล็ก เปิดให้บริการวันนี้สำหรับ นักกีฬาตกปลา 20 สาย บ่อนี้ก็มีปลานิลปลาดุกปลาสวายนะครับ ปลาค่อนข้างจะแน่นเลยไม่ได้เปิดนานแล้ว ก็ตามคำเรียกร้องของ นานักตกปลาครับสำหรับวันนี้บ่อลุงอินทูลเปิดให้บริการบ่อเล็ก ตามที่ได้แจ้งไปข้างต้นคลิป เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามบรรยากาศกันครับ เราจะเริ่มต้นกันที่เวลา 8 โมงเช้า ยังไงก็รอดูครับชั่วโมงน้ำเดือด ช่วงระยะเวลาชั่วโมงแรก มาดูกันครับว่านาเขาจะใช้เทคนิควิธีการยังไงที่ใช้ในการตกบ่อเหมา เดี๋ยวเราติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยครับ นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งครับ เป็นบ่อแรก ตั้งแต่เปิดบ่อมานะครับเป็นบ่อแรก สภาพบ่อครับบ่อเล็ก ไม่กว้างมาก รับ 20 สายสำหรับ วันนี้
เอาถุงน้ำมันไปมัดมาได้อะ
ช่วงนี้ก็ใกล้จะ 7:30 นะครับ เดี๋ยวก็คงจะจับล็อกกัน ยังไงก็มาลุ้นกันครับ ชั่วโมงน้ำเดือด สภาพบ่อพูดง่ายๆเลยก็คือเหมาะสำหรับนักกีฬาตกปลาประมาณ 20 คนครับเดี๋ยวคงได้ลุ้นกันครับ
ไปละ
โอ้เบอร์8ขึ้นหรอ ได้ขึ้นไหนเว้ย
จอขจอ
น่ะมาฮัลโหล
จับมือ
เอ๊ะ
ไอ้อย่างวะ เดี๋ยวมาจับหืมดิหมอ ไหนครับ
ช่วงนี้ก็ นานาก็เริ่ม ประจำตำแหน่งแล้วครับ เตรียมอุปกรณ์กันครับวันนี้ รอดูชั่วโมงน้ำเดือดครับชั่วโมงแรกจะเป็นยังไงครับสำหรับบ่อเล็ก
ไปโมงครับเด้อไปโมงเด้อ
ช่วงนี้ก็ใกล้เวลาเต็มที่แล้วครับ อีกสัก ครู่ ก็คงจะได้ลุ้นกันครับโอ้ปลาขึ้นน้ำ ก่อนนะก็เตรียมความพร้อมกัน ผสมเหยื่อกันครับวันนี้ สำหรับทีมงานน้ำดำสับแหลกก็ มากัน 4-5 คน ก็ใช้เหยื่อตกปลายิ่งเจริญครับ สูตร3 ใน 1นะครับ ใช้ได้ทั้งหมายบ่อตกปลาและหมายธรรมชาติครับ
นี่บนนี่ ด้านดำ ถ้ามันใหญ่อ่ะ
เริ่มลงเวทกันแล้วครับนะ
ไปได้ตัวแรกมันรับหมวกเลยเด้อ เอาไปเลยบ่าวเอฟหนึ่งใบ
เอาละครับ โอ้ช่วงนี้ปลาดุกขึ้นก่อนแล้วครับ
สี
รอบๆเลย
เออตัวเอาแบบสวิงลูกเลย
เมาวะ
ปลาตัวน้อย
ไปเอา นี่ขึ้น ดีขึ้น
สวยสวย เด้อนี่มองเด้อไปที่สองที่น่ะใต้ตัวเด้อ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  ไปที่สองที่น่ะ
แจกเลยนิ่มเลยแจกให้เขาอ่ะ
โอ้ยรถสวายเลย
สวายขึ้นแล้วครับ
ไปคนเดียวแย่เก๋ไป
บ้านคนแก่ผมไปเซฟอะ
คันเบ็ดหักไปหนึ่งแล้วครับ
แล้วหอมเบ็ดเข้ามา
คันหักปลายคันหักไปแล้วหนึ่ง เอาคันเบ็ดลงน้ำอีกแล้ว คันเบ็ดลงน้ำไปอีกหนึ่งครับ เอาละครับคันเบ็ดลอยอยู่กลางน้ำหนึ่งคัน ไปแล้วครับ ไปแล้ว
เดี๋ยวเวลาคนอื่นนะเนี่ยคนจะได้ยังไง ใครได้ก็เอาไปเลย
เอาละครับหน้าที่เจ ขึ้นกันรอบบ่อครับชั่วโมงนี้น้ำเดือดส่วนใหญ่จะเป็นปลาดุกครับ ปลานิลครับปลานิล ปลานิลก็ขึ้น ปลาดุกส่วนใหญ่จะเป็นปลาดุกครับตอนนี้ ปลานิลก็ขึ้นมุมนู้นครับ
รู้ละ เออเดี๋ยว
ทั้งปลานิลปลาดุก สวายครับ โอ้โหน้ำเดือดจริงๆครับช่วงนี้ ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่
เฮ้ดี
โอ้หลุด
ปลาดุกว่าปลานิ้วว่ะ
โอ้ ปลานิลครับปลานิลเข้าตรงจุดนี้ครับปลานิลเข้าครับ ขึ้นกันหลายเลยปลานิลทั้งนั้นเลย ปลานิลเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้
ก่อน
ช่วงนี้ก็ 8:05 ครับระยะเวลาผ่านไปเพียงแค่5 นาที โอ้โหปลาขึ้นเยอะเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกปลานิล สวายขึ้นมา 3-4 ตัว นอกนั้นจะเป็นปลาดุกกับปลานิลครับ โอ้โห ทีมงานน้ำดำสับแหลกครับได้ทีละคู่ครับทีละคู่เลยขึ้นมาทีละคู่เลยครับตอนนี้ ทีละคู่เลยครับ สุดยอด โอ้โหปลานิลครับ ตอกข้อเดียวครับปลานิล ครับบรรยากาศช่วงนี้ครับผ่านไปประมาณ10 นาทีครับตอนนี้ทั้งนิลทั้งดุก ทั้งสวายครับขึ้นกันโอ้โหน้ำเดือดพอสมควรนะครับวันนี้ ครับนานะก็ เร่งสปีดกันใหญ่นะครับในชั่วโมงแรกนี้ คอยติดตามกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงกัน บรรยากาศสนุกสนานครับ สำหรับ20 สายบ่อเล็ก บ่อตกปลาลุงอินทูลครับนี้มาชมบรรยากาศรอบๆบ่อกันครับ
มาดูกัน ผมดูดองแล้ว ลูกปลาของลุงอ่ะ งานมันติดไม่ลง ไอ้โง่
เอาละครับ หลุดไปซะแล้ว ปลานิลเริ่มขึ้นอีกแล้วครับรอบนี้ ครับนาตีน้อยได้ปลานิลแล้วครับตอนนี้ ทีมงานน้ำดำสับแปลกครับเหยื่อยิ่งเจริญ ปลานิลไซส์สวยเลย เดี๋ยวตกปลายิ่งเจริญสูตร3 ใน 1ครับ จุดนี้ก็มีกิ่งไม้อยู่ด้านบนก็ต้องระมัดระวังครับ
ในที่แม่เบ็ดปูดลง
สำหรับนาบิวครับปลาดุก ทีมงานบ่อตกปลาสกุลวัดครับ
นั่นแหละ
วันนี้มากับน้าต้อมอ้อมน้อย ปลานิลขึ้นแล้วครับตอนนี้
ไปใส่เดียวเหรอวะ
วันนี้อาจารย์ยุ้ยก็มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนักตกปลานะครับวันนี้ มาแล้ว
มาดูนะครับอาจารย์
ใสพอสนุกครับ นาตีครับ วันนี้นำทีมมา 4-5 คน ทีมน้ำดำสับแหลก ก็นั่งกระจัดกระจายกันไปครับก็จับล็อก ช่วงนี้ก็ 8:15 น.ครับ ผ่านไปแล้ว 15 นาที ปลาขึ้นค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันครับ ทั้งปลาดุกปลานิล แต่ปลาสวายรู้สึกว่าขึ้นมา 3-4 ตัวครับ โดนแล้วนะตีโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหปลานิลครับมาแล้วครับ ตีน้อยลูกน้ำวัง เหยื่อตกปลายิ่งเจริญ3 ใน 1ใช้ได้ทั้งบ่อตกปลาและอ่างธรรมชาติครับ สุดยอดเลยวันนี้นะตีพร้อมทีมงานครับทีมงานน้ำดำสับแหลกนั่งอยู่ฝั่งนู้น ช่วงนี้ก็ ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศกันไปรอบบ่อเลยวันนี้ อุปกรณ์ของน้าๆแต่ละท่าน สุดยอดเลย
ดิ้งดอง
วันนี้โชคดีครับ
อ๋อเดียวก็เสียวได้นะครับวันนี้
เจอกับอาจารย์ยุ้ยเดี๋ยวยังไงจะสัมภาษณ์อาจารย์ยุ้ยสักหน่อยนะครับอาจารย์ยุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงขอแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการตกปลาบ่อเหมาครับ สำหรับวันนี้มีโอกาสดีครับมาเจอกับอาจารย์ยุ้ยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ จะมาถามเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับอาจารย์ยุ้ยซึ่งวันนี้อาจารย์ยุ้ยไม่ได้ลงนะครับ ก็มาเจอกันโดยบังเอิญก็สอบถามเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการตกปลาบ่ออาจารย์ยุ้ยมีข้อแนะนำยังไงให้น้องๆมือใหม่ แล้วก็เพื่อนๆนักตกปลาบ้างครับสำหรับการตกปลาบ่อเหมา
การตกปลาบ่อเหมาก็ชั่วโมงน้ำเดือดก็รีบ ตกให้ไวนะครับรีบตกให้ไวให้ได้ปลาให้ได้ตัวปลาค้นหาตัวปลาให้ได้ไวๆนะครับวิธีการตกก็ใช้แล้วแต่ความถนัดนะครับไม่ว่าจะเป็น balance หรือไม้ตายนะครับ หรือการตกลังนะครับก็วันนี้ น้องๆก็ตกลังกันนะครับเป็นส่วนใหญ่
ครับส่วนใหญ่จะเป็นการตกลังใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ตกลังหรือสุดสายนะครับวันนี้
แล้วเทคนิคอื่นๆที่อาจารย์ยุ้ยไปที่บ่ออื่นๆนี่ส่วนใหญ่นี่ ถ้าตกปลากิน
ครับ
อาจารย์ยุ้ยใช้การตั้งทุ่นแบบไหนครับ
ตั้งทุ่นแบบ balance ครับ balance
ตั้งทุ่น balance
ครับ
ระหว่าง balance กับไม้ตายนี่ ความแตกต่างของมันหรือว่าความแน่นอนนี่ ตัวไหนจะเยอะกว่ากันครับ
ก็ จริงๆการกินถ้าปลากินจริงๆนะครับ balance นี้แน่นอนถ้าทุ่นถอนหรือตอกก็ เต็มปากทุกตัว
วัดได้เลย
ครับ แต่ไอ้
แต่ไม่ตายครับ
ไม้ ก็ เหมือนกันนะครับไอ้ไม้ตายก็กินนะครับกินแล้วก็ถอนนะครับแล้วก็ วัดได้เหมือนกันแต่ไม้ตายก็เวลากดอ่ะมันจะไม่ค่อยแน่นอนนะครับ
อ๋อครับเวลาตอกลงไม่แน่นอน
ตอกลงไม่ค่อยแน่นอน
ยกเว้นถอนนี่แน่นอนใช่ไหมครับเต็มปากแน่นอน
ครับ ถอน ได้เต็มปากครับ ทุกตัวครับ
ครับสำหรับข้อดีอื่นๆนี่ ยามช่วงมีลมมีอะไรนี่ถ้าเราตก balance อยู่เราจะแก้ไขยังไงครับ
ใช้แล้วก็ใช้ไม้ตายใช้ไม้ตายครับแล้วก็ทุ่นใหญ่ๆครับ
ใช้ไม้ตายเพราะไม้ตาย ทุ่นใหญ่ กินตะกั่วหน่อย
ครับกินตะกั่วหน่อยน้ำจะ
ก็จะ ยืนน้ำได้นาน
ยืนน้ำได้นานครับ
ยืนน้ำได้นิ่ง
ไม่
ไม่แกว่ง
ไม่แกว่งไม่ไปครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยุ้ยมากๆนะครับที่ได้ให้คำแนะนำครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าบ่อเหมายังไงก็ขอบคุณอาจารย์ยุ้ยมากๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ปลาดุกไซส์สวยครับตอนนี้
เข้าสองของแล้วกัน
กินค่อนข้างลึกครับปลาดุก
เหมือนคอครับ
ต้องใช้ครีมช่วยครับ
ลึกเกินตัดนะ ตัดถึงหัวสาย
ในชั่วโมงเร่งด่วนก็ต้องตัดสายไว้ก่อนนะครับ
หมายไว้ แต่นี่เขาบางทีนั่งตกมาเลยมาโอ้โห เดี๋ยวมันลอยอีกว่ะ
โอเคพี่ไปนั่งหั่น
ช่วงนี้ก็ 8:30 ครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับพาเพื่อนๆนะ FC มาชมการตกปลาบ่อเหมากันครับที่บ่อลุงอินทูลบ้านศาลา อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับโอ้โห ขึ้นอีกแล้วครับช่วงนี้ หลังจากปลาดุกเริ่มซาปลานิลเริ่มเข้าแล้วครับ ครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับ ชั่วโมงน้ำเดือดช่วง 8 โมงถึง 9 โมงสำหรับบ่อลุงอินทูล อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ สำหรับเช้านี้ก็เป็นที่สนุกสนานครับ ทั้งปลานิลปลาดุกปลาสวาย นะจำนวน 20 สาย โอ้ต่างมีความสุขกันครับสำหรับเช้านี้ เป็นที่ตื่นเต้นพอสมควร ยังไงแล้ว ท้ายนี้ ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้นะครับช่วงนี้ ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้ น่าจะเป็นสวายครับตัวนี้ ยังไม่ยอมขึ้นครับ นะกำลังเย่ออยู่ครับ โอ้โห จำเป็นต้องปล่อยเซฟครับ อ๋อโดนหางครับโดนหางไม่น่าถึงแรงมาก ขนาดน้าใช้คันซึบะนะครับ ยังต้องเย่อกัน ใช้เวลาหลายนาทีเลย หัวยังไม่เข้าสวิงครับ
ถึงไงไม่ก็ ได้ละได้ละ
โอเค เรียบร้อยครับ
ขนาดนี้มาถึงโลก้านี่
โดนหางครับ นี่ครับน่าจะโอ
โอ้นี่
้
โลป่าย2
ครับ
โลนะ
2 โลครับ2 โล
น่าจะ2 โลครับ
สบายแล้ว ไปเจ็บต้อง
วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมบรรยากาศชั่วโมงน้ำเดือดครับบ่อลุงอินทูลบ้านศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับสำหรับนานา ก็ทั้งปลาดุกปลานิลปลาสวายครับสำหรับพรุ่งนี้ยังไงครับลุงทูลครับมีอะไรจะฝากไว้ครับ
พรุ่งนี้ซ้ำต่อ100 เดียว
พรุ่งนี้เปิดซ้ำอีกวันหนึ่ง
วันเดียว
ครับ เก็บ120สายเหมือนเคย ครับเพราะบ่อเป็นบ่อเล็กครับ
100 เดียวพรุ่งนี้ 100
รับ 20สายพอเพื่อความ เว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาตกปลาด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาไปพร้อมกับลุงทูล
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ